กราบสวัสดีสมาชิกนะคะ ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลย ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้เราก็จะลงให้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือร่ำรวยนะคะ ถ้าใครสนใจจะมาอยู่ห้องแอดบีนะ ให้ทุกคนนะคะ อ่านที่แอดบีวงนี้ไว้นะ อ่านให้ดีนะคะ อ่านแล้วค่อยทักมานะคะ นี่นะคะ อ่านให้เรียบร้อย ถ้าจะมาอยู่บ้านเดียวกันให้อ่าน แล้วทัก ID ไลน์มานะคะ ลาวสตาร์ค่ำคืนนี้นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่ง 5 นะคะ ตัวนี้นะคะ วิ่ง 5 ตัวนี้นะ ลาวสตาร์วิ่ง 5 รูด 4 9 6 7 0 จับมัดกัน จะได้ 2 ตัวบนล่าง 5 4 ได้ 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ 40 70 56 056 407 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 4 นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 2 รูด 0 4 7 6 9 จับมัดกันให้หมดจะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ 06 09 06 90 27 027 069 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0 นะ ต่อมาจะเป็น ดาวโจนส์ปกตินะคะ เราจะให้ทุกคน วิ่ง 5 รูด 7 8 9 0 1 จับมัด จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง 5 7 นะคะ จะได้ 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ 71 01 58 158 710 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 7 นะตัวนี้นะ ต่อมาเลยจะเป็นลาว VIP นะคะ เราจะให้ทุกคน วิ่ง 5 รูด 6 7 8 9 0 นะคะ จะจับมัดกันให้หมดเหมือนเดิมเลย จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง เจ็บคอ ตอนนี้เจ็บคอพูดไม่ค่อยจะออก ถ้าเราพูดดังแล้วมันจะไอ ตัวเจาะ 06 90 57 057 578 วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น 6 นะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะ ทักมาที่ ID Line จะมาบ้านเดียวมาอยู่บ้านเดียวกันกับแอดบีนะ ทัก ID Line อ่านข้อเขาเรียกอะไรนะ ข้อตกลงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อ่านให้ครบถ้วนแล้วค่อยทักมานะ ถ้าสนใจจะเข้าบ้านจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมเห็นคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยนะ ก็ค่ำคืนนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า